เปิดประตู สวัสดีทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่นาโคกดีจ้า คุณจิตสวัสดีพี่นาโคก คุณจิตย้ำเช้าไล่ตั้งแต่ตี 5แม่นบ่ไล่ตี 5ฮอด6 โมงติ เรา6 โมงฮอดทุ่มติมื้อนึงไล่สองรอบเนาะรอบตี 5ก็รอบ6 โมงเช้าเนาะ แบบนี้เหรียญสิขึ้นดีเด้อเนาะคุณจิตเนาะรอบสองเวลาเนาะ รอบสองเวลาสิเหรียญสิขึ้นดีเด้อเนาะ ยายไก่บ่มีเวลาไล่ดอกไล่รอบเดียวนั่นล่ะ พี่ไก่บ่มีเวลาไล่สองรอบดอกรอบเดียวนั่นล่ะคันมีเวลาก็อยากไล่สองรอบเนาะรอบนี้ก็รอบดึกเนาะ ผู้ใดล่ะสิมาเบิ่งเฮา <laughs> ผู้ใดล่ะสิมาเป็นหมู่ <laughs> คันแม่นไล่สองรอบก็ดีเด้อเนาะเหรียญมันสิขยับขึ้นดีเด้อเนาะไล่สดแนวนอนนี่เนาะ3 มื้อ4 มื้อรวมเป็นเหรียญหนึ่งเนาะ ตามมัน สวัสดีจ้าสองรอบค่ะ จ้าสองรอบค่ะคุณจิตบอก ไม่ยายไก่ไปสายอีหลีได้มื้อเช้านี่ไปสายโอ้ยไปส่งไหลไปลงไหลเพิ่นตัวนี้วะ ลืมเบิ่งฮอดเวลา ไปซอยเพิ่นลงไหล ก็บ่เป็นหยังดอกก็ไปเข้าหลังบ้านต่อคือกันมีค่าเท่ากัน ขอบคุณหัวใจกดกอดนะคะยายไก่ยายไก่ก็ให้หัวใจกดกอดตัวเองแล้วสวัสดีค่ะพี่อิงออนโอ้ยขอให้โชคดีเด้อเย็นนี้เด้อ ขอให้โชคดีนะคะเย็นนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณทั้ง22 เลิฟค่ะ
ครับว่าใครกดรถแน่นเฟิร์สต้องจัดแล้วครับเนี่ยหลังจาก
กดแล้ว กดข้ามโฆษณาตัวเองไปแล้ว พี่นะเขาไม่ให้ดู คุณชบาดั่งดวงตะวันบอกไม่ต้องไปดูโฆษณาตัวเองนะยายกาย เพราะว่ามันเป็น คนเดียวกันไม่ให้ดู ขอตัวก่อนเด้อจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณพี่นาโคกบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะพี่คำ สุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่คำเพิ่นก็มาให้กำลังใจ เดี๋ยวเพิ่นได้ขึ้นไล่แล้วพี่คำขึ้นไล่จักโมงเนาะ อันนี้เพิ่งจะบ่ายโมง 22เนาะเพิ่นก็ขึ้นไล่คือกัน ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าเนาะพี่คำขึ้นไล่สุดเนาะ ประมาณบ่าย 2 โมงกว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆค่ะขอบคุณทั้ง22เลิฟค่ะ คืออยากมากละสั่งน้ำกินก็ได้ บ๊ายบายค่ะพี่คามบ๊ายบายค่ะน้องนาฏ ก็จะได้เวลาลงอยู่เหมือนกันค่ะได้1 ชั่วโมงแล้วตอนนี้ก็ได้1 ชั่วโมงกับ8 นาทีแล้ว ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะทั้ง22 love นะคะขอบคุณที่มาให้กำลังใจนงนาท ชาแนลค่ะ ยกมือ bye bye เด้อค่ะยกมือ bye bye เด้อได้เวลาแล้วได้เวลาลงแล้วเด้อ คุณยายอิงออนตอนนี้ก็ได้1 ชั่วโมง1 ชั่วโมงกับ8 นาทีเนาะยกมือ bye bye เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคนค่ะ คุณยายอลิสค่ะคุณยายจ๋า ขอบคุณนะคะคุณยายอิงออนคุณจิตชาแนล คุณชบาเนาะคุณน้องมณีน้องมณีดักดวงตะวันเนาะ น้องมณีน้องมณีกับอ้ายอูขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะขอบคุณคุณหนุ่มนะคะขอบคุณคุณเสือเย็นค่ะ ขอบคุณคุณเสือเย็นขอบคุณคุณยายอริสนะคะ คุณพี่โกศลขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณพี่มน304ขอบคุณทุกทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจนงนาฏนะคะคุณมุ่งมั่นขอขอบคุณนะคะนงนาฏก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะขอตัวลงค่ะ คุณเกษตรพารวยขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณค่ะ เฮ็ดให้ไหลได้บ่ล่ะ